ร้านนี้เขามีองุ่นปลูกอยู่หน้าบ้านอ่ะมันออกลูกเยอะมากเลย
ถ้ารีบมันถ่ายแล้วพี่ไม่ถ่าย เฮ้ย
ตาย
มีผลด้วยแล้วว่าพี่พี่เพิ่งเห็นแม่ตา
เขาว่ามันเป็นองุ่นที่เขาทำไวน์นะ น่าจะเป็น มันจะไม่หวานอ่ะ มันจะฝานอิ่มท้องแล้วก็มาเดินต่อนะคะ
เนาะ
เสียดายวันนี้อากาศไม่ดีค่ะทุกคนก็เลยไม่ได้ไปที่ชลอส ที่ริมไรน์นะคะ จริงแล้วมันจะมีชลอสอยู่ที่หนึ่งที่สวยมากๆเลย แต่ว่า นี่อากาศมันมืดครึ้มฟ้าอยู่ใกล้ๆนี่เองชื่ออะไร
อยู่เจอร้านอาหารเออเจอเออ
แต่ว่าไม่มีชื่อเนาะเป็นไทยมาสาจ้ะ
ร้านนวดไทย ตอนมีเพื่อนชอบมาเที่ยว
อุ้ยเราไง มาจากมาจากโคโลน
ไปไปเร็ว ไปไปดู
อืม
ไปดูข้างใน
เข้าไปก็ได้ วันนี้พอดีเดินมาจากร้านอาหารกรีกนะคะ เมื่อกี้แล้วเดินผ่านมา เห็นร้านนวดไทยค่ะ เจ้าของเขา น่ารักมาก เขาเปิดหน้าต่างลงไปเลย เขาบอกได้ยินเสียงคนไทยพูด <laughs> ก็เปิดหน้าต่างลงไปแล้วก็ขึ้นมาดูร้านค่ะ ร้านเขาสวยมากเลย นี่ค่ะ เจ้าของร้านน่ารักสวยมากเลย อืม อยู่เมือง Linz am Rhein นะคะ วันนี้เราก็มาครั้งแรกเหมือนกันไม่เคยมา ก็ลองนั่งใช่ใช่นั่งมาประมาณชั่วโมงหนึ่งจากโคโลนมา
แต่ก็ไม่ไกลจากไม่ไกลจาก
นี่ค่ะร้านเขา ร้านนวดไทยนะคะ เนี่ยค่ะคนไทยนะคะ มาเจอกันก็ทักทายกันนะคะ น่ารัก
คนไทยไม่ทิ้งกันใช่ไหมตอนนี้เพลงก็ไม่มาไอ้นี่
อืม เขาแต่งร้านน่ารักอ่ะ ดูดี ดูร่มรื่นดี มีตู้ปลาด้วย
ไม่ลุกไม่ลุก
นี่ค่ะ
ค่ะ เนาะกำลังน่ารักเนาะไม่ลุก
อืม มันกระทัดนี้เราขึ้นมาด้านบนของโบสถ์แล้วนะคะ เป็นโบสถ์ที่เก่าแก่มากของที่นี่นะคะ มีอายุเจ็ด อ่า แปดร้อยปีนะคะ สร้างมาตั้งแต่สมัย อ่า คริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยหก นะคะ จนพันสองร้อยสิบสี่
เหมือนถูก
นะคะ สร้างเสร็จ เป็นโบสถ์เก่าแก่และมีชื่อเสียงมากของเมืองด้านบนอีกนะคะ เพราะว่า จุดนี้ก็ ก็โอเค แต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีชั้นบนยิ่งกว่านี้อีกนะ เมือง Linz am Rhein นะคะ ด้านล่าง สวยมากเลยค่ะเพื่อน นี่ค่ะ
นี่ไงชั้นสุดท้ายแล้วพี่นะนะเดี๋ยวไปมุมนั้นก็จะเห็นวิวแล้ว นี่ค่ะเดี๋ยวเดินขึ้นเขามาเขาวงกต หลายชั้นมาก ตอนนี้พักเหนื่อยกันก่อนอาหารที่กินมาเมื่อกี้ย่อยไปหมดแล้วค่ะ นี่ค่ะเดินต่อไปค่ะ เราต้องไปต่อ จุดสูงสุดแล้ว จุดมุ่งหมายอยู่ข้างหน้าไม่ไกล โอ้ยถ้ากลิ้งลงไปนี่ทำไงเนี่ย ใครช่วยได้ อ่า โอ้ยใกล้แล้วค่ะเพื่อนๆเนี่ยเห็นแล้วเห็นแล้วความคุ้มค่าอยู่รออีกอยู่อยู่ไม่ไกล คุ้มค่าที่ขึ้นมา นี่ไงถึงแล้ว ขึ้นมาบนจุดชมวิวสูงสุดของเมืองลินซ์เดี๋ยวเราจะดูนะคะ ใช่ใช่อุ้ยวันนั้นหนูไปเดินตั้งเจ็ดชั่วโมงอ่ะพี่ อันนี้ยังไม่ถึงสิบนาทีเลย นี่ค่ะแต่ว่าเสียดายที่วันนี้อากาศไม่ค่อยฟ้าไม่ค่อยโปร่งเท่าไหร่มืดครึ้ม โอ้ พี่อ้อยอีกชั้นหนึ่ง <laughs> พูดปลอบใจ นั่นน่ะชั้นสุดท้ายแล้วพี่ <laughs> สุดท้ายครั้งที่สอง แล้วก็จะมีสุดท้ายครั้งที่สาม นี่ค่ะ ใกล้แล้วค่ะเพื่อนๆ เดินป่า อยู่ในเมืองดีๆก็เข้ามาเดินป่าขึ้นเขา
เราก็ใส่ sneaker อยู่นอก
ขึ้นไป ตอนนี้เราขึ้นมาถึงจุดสุดยอดแล้วนะคะ ของเขา เดินขึ้นมากี่ชั้นเนี่ย ฟังเสียงก็เหนื่อยแล้ว ต้องไปต่อ The show must go on ใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้ว ใกล้ถึงจุดมุ่งหมายแล้ว โน่นเห็นอยู่ลิบๆ แล้วเราก็จะเจอกับ
โอ้ยถึงแล้วพี่
ความงดงามที่เราไม่เคยเจอมาก่อน วิสุดยอดเลยอะข้างบนน่ะ แป๊บเดียว พูดถึงว่านะ ไม่นานหรอก
เอาเขาเอารถมาจอดเหรอพี่อ้อย
เขาขึ้นมาได้ยังไงอะ
เขาขับรถขึ้นมากันเหรอ
เอ้าเหรอ เออใช่ เอ้ยมันมีรถมันขึ้นมาได้ด้วยอะทำไมเราถึงต้องเดินอะ ว่าเราไม่มีรถไง ไม่ไหน อันนี้คือ เดี๋ยวไปหาอ่านประวัติกันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะบอก นี่ค่ะถึงแล้วค่ะ สุดยอดเลย อ๋อนี่เสียแรงที่เหนื่อยเดินขึ้นมา เดี๋ยวให้ดูพื้นแผนที่ โรนิเกอร์โฮป มาทิน สตาร์ฟิลไคส์แบกเนทัวพาร์คไรเวสทวาง นี่ค่ะ
เราอยู่ตรงไหนกัน
ขึ้นมาถึงแล้วเราก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะ ถึงแล้วค่ะ
จุดนี้แล้วมั้งจุดแดงนี่เนาะ
อืม พูดถึงว่าเราก็เดินมาจนถึงจนได้เนาะ เดี๋ยวเราพาไปเดินดูวิวสวยๆนะคะของเมืองลิน
เฮ้ยถ้าเราเดินขึ้นไปอีกเราเจอ
มันจะมีขึ้นไปอีกเหรอ เนี่ยไงตรงนี้แล้วเนี่ยเนี่ย
เราอยู่นี่สุดเหรอ
เนี่ยก็สุดแล้วนะ
แต่ที่นี่ที่เราขึ้นมาเราเดินมาจากนี่ขึ้นมาเนี่ย
อืม
ใช่ไหม
ใช่ตดแตก <laughs> ตื่นเต้นมาก
เราอยู่นี่
เออ ตื่นเต้นตื่นเต้นมีเสียแรงที่เหนื่อยเดินขึ้นมา เดี๋ยวต้องไปหาอ่านประวัตินี้ก่อนคร่าวๆ
อันนี้บรรยากาศด้านบนนะคะ ที่เราเดินกันขึ้นมาเนาะ เขาจะมีสนามฟุตบอลอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ เป็นสโมสรของเมืองนี้เลยนะคะ Linz am Rhein นะคะ ดีมากๆเลยค่ะ สนามฟุตบอลอยู่บนยอดเขา ขึ้นมาบนยอดเขา ถ้ามาชมวิวด้านบนนี่จะมี จะมองเห็นทิวทัศน์ของที่ไหนบ้างนะคะ เขาจะมีบอกเนาะ อันนี้สวยมาก ที่สำคัญชอบมากเลยที่เขามาทำสนามฟุตบอลอยู่บนยอดเขาได้นะ
บอล <laughs> อิจฉานักกีฬา <laughs> ได้สูดออกซิเจนเต็มๆเลย อากาศดีมาก
ตอนนี้เดินลงมาจากจากเขาแล้วนะคะ ก็จะเป็นบ้านเมืองคนเขาจะอยู่ เขาจะสร้างบ้านหน้าหน้าอยู่ตรงเนินเขาอะค่ะ สวยมากเลย นี่ค่ะ ทางเดินลงนะคะ เป็นที่จอดรถของ e-bike นี่ค่ะ เมืองนี้เขาจะมีที่จอดรถ e-bike ให้ ก็จะมีสายชาร์จให้นะคะ e-bike นี่ค่ะ